สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตาม ไลน์ Official ช่องหมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้ทุกท่านนะครับในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาพูดกันถึงเรื่องของเบี้ยก้ามปูครับเบี้ยก้ามปูในกรณีที่เราเป็นฝ่ายที่เราต้องรับมือนะเราจะมีวิธีการรับมือยังไงผมจะใช้คำว่ารับมือนะผมจะไม่ใช้คำว่าแก้นะเพราะว่ามันจะเป็นรูปที่แบบมันก็จะพอเล่นกันได้นะก้ามปูเนี่ยเท่าที่ผมเคยเห็นนะครับนะโดยความรู้ส่วนตัวเนี่ยเคยเห็นอาจารย์จิบทิ่มสามเบี้ยแล้วก็เคยเห็นอาจารย์มหาปอทิ่มเบี้ยชอช้างหกมาชอช้างห้าทำไมเขาถึงเลือกที่จะเปิดก้ามปูเพราะว่ามันจะมีคนอยู่ประเภทหนึ่งครับที่เขาก็จะมีความคิดว่าโอ้เราเปิดขึ้นมาเนี่ย เขาก็จะเดินเบี้ยชอช้างหกมาชอช้างห้าแล้วขึ้นโคนไม่ได้ไงเราก็จะได้ตีด้านซ้ายมือของสีดำอ่ะเขาคิดเขาก็ไม่ได้ผิดอะไรมันก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบอีกหนึ่งการเล่นแล้วถ้าคุณไม่อยากเจอแบบเนี้ย คุณต้องทิ่มสกัดเบี้ยเนี่ยต้นเกมถ้าคุณไม่อยากเจอนะแต่อันนี้ในกรณีที่บางทีเรารู้ไงว่าเราจะรับมือยังไงนะฮะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่า มันมีวิธีการยังไงบ้างการที่คุณจะทิ่มเบี้ยชอช้างหกมาชอช้างห้าแบบเนี้ยคุณต้องดูก่อนครับว่าขุนเขาเนี่ยมันอยู่ในตาที่ปลอดภัยหรือยังและเรือมันเชื่อมถึงกันหรือยังในกรณีนี้เรือไม่เชื่อมถึงกันเมื่อเรือไม่เชื่อมถึงกัน เหตุการณ์มันก็เลยได้เกิดขึ้นนะครับเขากินใช่ไหมเขาอาจจะแบบกินลงกินเรือกินปาบถ้าเกิดเขาขึ้นขุนอันนี้จบไม่มีอะไรทิ่มเบี้ยนะทิ่มเบี้ยเสร็จเขาถอยแทงเม็ดอันนี้ตามระเบียบตามสูตร สองสูงกลางกระดาน ก็หมากฝ่ายดำก็ถือว่าค่อนข้างดีกว่านะแต่จะเล่นยังไงอันนี้ก็แล้วแต่ทั้งสองฝ่ายอยู่ที่ความคิดเห็นของทั้งสองคน หมากรุกเนี่ยมันไม่ได้ตายตัวขนาดนั้นนะครับแต่เท่าที่ผมชอบผมชอบสีดำมากกว่านะฮะถ้าเป็นอย่างนี้ อันนี้ก็ในกรณีของการขึ้นขุนเดี๋ยวผมไปไวๆนะครับ ถ้าเกิดเขาตีสามเบี้ยแล้วกินนะอันนี้ก็ชิวๆไม่ไม่มีอะไรแล้วก็ลุกไปก่อนทีนึงสั่งสอนนะครับเขาอาจจะปงมาปิดหรือว่าเราเราอาจจะ อ่าเดินม้าไหมพอเดินม้าเสร็จเขาถอนม้าใช่ไหม เราอาจจะเอาแบบม้าต่อไหมเพื่อที่จะไล่กินเบี้ยฟรีไงอันนี้ก็ คอนเซปต์ไอเดียง่ายๆหรือแบบคุณจะเดินตามแบบทรงง่ายๆก็ได้แทงเบี้ยสูงเบี้ยสูงได้เหมือนกันอันนี้แล้วแต่ชอบนะสามเบี้ยคงไม่มีใครเดินหลายคนคงมองว่าเฮ้ยกินฟรีดีกว่ากินฟรีเสร็จเราเรือลุกเลยปั้งเขาใช้โคนปิดใช่ไหม ไอ้จุดเนี้ยมันมีสองแบบคือเราใช้โคนกินคือท่อนแยกมันเยอะผมขอบีฟง่ายๆแล้วกันอีกจุดหนึ่งก็คือเอาตัวนี้แล้วกันทิ่มเบี้ยนะครับพอทิ่มเบี้ยเสร็จเขาอาจจะกินใช่ไหมเราอาจจะ เอาม้ากินเขาขึ้นขุนทีเนี้ยเราก็ อาจที่จะเดินเบี้ยขึ้นไปเป็นเบี้ยคู่นะครับอันนี้ก็เป็นแต้มที่แบบมันก็เล่นกันได้นะฮะถือว่าค่อนข้างที่จะเล่นเล่นกันได้ทีเดียว ทีเนี้ยมันก็จะมีวิธีการเดินแบบ หลายวิธีมากหนึ่งก็คือแบบเดินม้าไซส์โค้งขึ้นมาเดินม้าไซส์โค้งเนี่ยก็ก็เดินได้นะไม่ใช่ว่าเดินไม่ได้อันนี้เราอาจจะมีรูปแบบที่แบบทิ่มเบี้ยใส่ ไอตัว เบี้ยกับเม็ดตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็ลองไปศึกษาต่อกันดูนะ เพราะว่าตอนนี้คืออ่ามันมีช่วงจำกัดเวลาอยู่ในการลงในไลน์นะมันผมเห็นบ่อยมากคือเดินเรือ เดินเรือเสร็จตรงนี้ไม่มีอะไร เราก็เดินโคนออกมาด้านนอกได้ จุดประสงค์ของเราเนี่ยก็เพื่อที่จะเข้าตี ก่อนที่ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยกำลังจะยืนขึ้น ตอนนี้หมากคือฝ่ายตรงข้ามพลังกำลังจะยืนขึ้นนะ แต่เขายืนไม่ได้ เขาต้องมาติดขุนติดเรือติดอะไรตอนนี้เพราะว่าเขาดันไปกินเบี้ยฟรีเรา แล้วเราก็ต้องใช้จุดเนี้ยในการเข้าโจมตี แล้วที่นี้ผมอธิบายนิดนึงเรื่องของหน้าเบี้ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาแทงสมมุติเขากินตัดก่อน อันเนี้ยเราก็อาจจะใช้เม็ดกินก็ได้นะเอ้ยใช้เบี้ยกินก็ได้หรือใช้เม็ดกินก็ได้แต่ผมแนะนำใช้เม็ดกินดีกว่า เพราะว่าถ้าเขาแทงขึ้นมาเนี่ยโอเค เราจะได้เห็นชัดเจนเลยว่าเม็ดเราเนี่ยไหลลงแท่นได้ เพราะเราถอยม้าเสร็จใช่ไหมเม็ดเราไหลลงได้เขาคุณอาจจะบอกว่าเอาเขาเดินโคนได้อ่ะเดินโคนได้ไม่เป็นไร เราอาจจะเดินโคนขึ้นมาบ้าง คือถ้าเขาทิ่มเบี้ยขึ้นมาเนี่ยตรงนี้เกมมันจะค่อนข้างแตกแตกกระเจิงมาก แต่ว่าหมากสีดำมันจะโล่งๆโปร่งๆแล้วหมากสีดำจะค่อนข้างตีหนักกว่า เพราะว่าโคนสีขาวเนี่ยมันอยู่ ด้านหลังมันยังไม่ได้ใช้งาน แต่ถามว่าหมากรูปนี้ใครได้เปรียบ คือผมใช้คำว่าชอบสีดำมากกว่า เพราะว่า เอ่อเหมือนกับว่าตรงนี้มันยังไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันมากมั้งเพียงแต่ว่า โดยความคิดเห็นว่าเราชื่นชอบทรงสีดำมากกว่าเท่านั้นเอง นะก็เป็นอันนี้ก็พอประมาณนะครับ ก็เป็นรูปแบบที่เราเอาไว้เล่นกันได้ดีกว่าคุณไปเดินเอ่อเดินนู่นเดินนี่แล้วโดนหมากฝ่ายขาวตีโถมเข้ามาเรื่อยๆ แบบนี้มันจะทำให้ทรงเรากลับมาพอเท่ากันนะ ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์สาระแบบนี้อย่าลืมกดติดตามหมากรุกไทยครับใฝ่รู้ทั้งช่องทาง Facebook YouTube และ ไลน์ ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบอยากให้ทำคลิปเรื่องอะไรลองคอมเมนต์เข้ามาครับ เดี๋ยวผมฆราวาสผู้ใฝ่รู้จัดให้นะสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับและบ๊ายบายครับทุกคน
ฆราวาสผู้ใฝ่รู้บอกเลย ของมันต้องมี ชุดหมากรุกสะสมจากงานแข่งปตทรวมพลคนรักหมากรุกไทย งานละเอียดมีกระดาน ราคาสุดคุ้มเพียง หกร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น รวมค่าจัดส่งแล้วนะครับ และสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาที่แอดหมากรุกไทยได้เลยครับ